สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง Pragmatic Approach in G I and General Surgery นะครับผม ก็อันนี้เป็น scenario ที่ สิบ นะครับผม สมาชิกในกลุ่มมี Extern นภัสนันท์ครับผม แล้วก็ Extern ศิระครับผมสำหรับ scenario ที่ สิบ เนี่ยก็จะพูดถึงตัว ERAS Protocol นะครับ หรือว่าเป็น Enhanced Recovery After Surgery นะครับ ซึ่งในตัวโปรโตคอลนี้ก็จะเป็นโปรโตคอลที่มุ่งเน้นไปทาง Improve Outcome ของ patient นะครับผม ซึ่งอ้างอิงจาก JAMA สองพันสิบเจ็ด Guideline นะครับ โดย goal ก็คือลดตัว Hospital Stay ลดตัว Post-op Complication ลด Mortality Rate นะครับผม โดยจะมุ่งเน้นจัดการไปที่ทั้ง Pre-op Intra-op และก็ Post-op นะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน Pre-op เนี่ยก็จะมีเรื่องของการ เอ็น พี โอ ก่อน before surgery หรือว่าการทำแบบ bowel preparation หรือว่า counseling before surgery ครับ ส่วน intra-op เนี่ยก็จะดูเรื่องของ fluid management เรื่องของ route of anesthesia แล้วก็เรื่องของ temperature control ส่วน post op เนี่ยก็จะมีเรื่องของ patient outcome ทั้งหลายก็คือเป็นเรื่อง early mobilization หรือว่าเป็นเรื่องของ nutritional support ครับผม ครับสำหรับ supporting evidence นะครับผม อันแรกเนี่ยก็จะเป็น randomized control trial ของ Ramathibodi นะครับ ก็คือทำในปี สองพันสิบเก้า ครับ โดยเขาจะเอา patient เนี่ยในกลุ่มที่ได้รับ elective colorectal surgery เอามาดูว่าเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ได้รับ traditional protocol เดิม เปรียบเทียบกับ ERAS protocol ซึ่ง traditional protocol เดิมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ pre-op ก็จะเป็น เอ็น พี โอ at midnight ในขณะที่ ERAS เนี่ยจะเป็น เอ็น พี โอ ตอนตีสาม ส่วนเรื่อง bowel prep เนี่ย traditional ก็จะได้รับ mechanical bowel prep ครับ ส่วน ERAS เนี่ยจะไม่ได้รับตัว mechanical bowel prep ใน intra-op นะครับ ตัว traditional เนี่ยจะได้ anesthesia เป็น จี เอ นะครับ ส่วน ERAS เนี่ยจะเป็น จี เอ บวกกับ epidural นะครับ ส่วน post op care นะครับ ตัว traditional เนี่ยจะ เอ็น พี โอ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน post op ครับ ส่วน ERAS เนี่ยจะได้รับ liquid diet ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจาก post op ครับ ส่วนเรื่องของ pain control นะครับ ตัว traditional เนี่ยจะได้เป็น strong opioid เลย ในขณะที่ ERAS เนี่ยจะให้เป็นพวก paracetamol หรือว่าเป็น epidural block ในขณะที่ opioid จะได้เป็น weak opioid ถ้าเกิด pain เยอะครับ ซึ่ง result ที่เขาเปรียบเทียบเนี่ยก็จะมีเรื่องของ hospital stay นะครับ ซึ่งพบว่ากลุ่มที่ได้ ERAS เนี่ยจะสามารถลด hospital stay ได้ ในขณะที่ outcome อื่นๆ เช่น post op complication หรือว่า readmission rate หรือว่าเป็น patient outcome พวก post op nausea vomiting หรือ pain control เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับใน study นี้ ต่อไปนะครับเป็น อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับที่เป็น Meta Analysis นะครับผม โดย JAMA สองพันยี่สิบสี่ ครับผม ก็ อันนี้จะแตกต่างจาก งานวิจัยที่แล้วตรงที่ Surgical Field เนี่ยก็จะครอบคลุมในหลายสาขามากกว่านะครับ มีทั้ง GI Surgery มี Gyne มี Ortho มี Uro พวกนี้มาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะ เอาข้อมูลมาจาก เจ็ดสิบสี่ Randomized Control Trial ครับ รวมๆทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้าพันเจ็ดสิบหก patient นะครับ ซึ่งพอเอามาเทียบกันเนี่ยตัวที่ strong evidence ที่สุดก็จะเป็นเรื่องของ hospital stay นะครับ เราพบว่าคนไข้ที่ได้รับ ERAS protocol เนี่ยก็สามารถลด hospital stay ได้ ส่วน outcome อื่นๆ อย่างเช่น readmission rate เนี่ยก็ ตัว ERAS เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่ม risk ของการ readmission rate นะครับ แล้วก็รวมถึง post op complication นะครับ ตัว ERAS นี่ก็สามารถลด post op complication ได้ด้วย ครับ ต่อไปก็จะเป็น อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นงานวิจัยของ บี เอ็ม ซี Journal นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งงานวิจัยนี้จะเน้นไปที่ colorectal surgery เป็นหลักนะครับผม โดยเปรียบเทียบทำเป็น systemic review แล้วก็ meta analysis นะครับ เปรียบเทียบระหว่าง ERAS protocol กับ traditional perioperative care นะครับ ซึ่ง ใน study นี้จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด randomized control trial แล้วก็มี patient include เนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ ซึ่ง ทำให้ผลเนี่ยมันออกมา significant เยอะมากถ้าเทียบกับงานวิจัยแรกนะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือในตัวของ hospital stay เนี่ยก็คือลดลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ patient outcome ที่ละเอียดมากขึ้น เช่นในส่วนของ การ pain control นะครับ มีเรื่องของลดการใช้ opioid ได้ แล้วก็ลดเรื่องของ pain score นะครับ รวมทั้งมี มีการติดตามตัว inflammatory marker ก็พบว่าลดลงนะครับผม นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมีเรื่องของลด post op complication ได้ครับ ต่อไปก็จะพูดถึงตัว disprove evidence นะครับผม
ในส่วนของ disprove evidence นะคะ ก็คือรายงานจาก meta analysis นะคะพบว่า ERAS ไม่ได้แสดง statistically significant reduction ของ length of stay หรือว่า post operative complications ค่ะเมื่อเทียบกับ conventional care ค่ะ แล้วก็ ไม่ได้มีผลที่แตกต่างจากรีวิวก่อนหน้าค่ะ โดยอาจจะเกิดจาก heterogeneity ของ protocol หรือว่าความแตกต่างของ population หรือว่าหลักฐานการเข้าร่วมของ แล้วก็คุณภาพการศึกษาที่ไม่สม่ำเสมอค่ะ หรือว่า mortality กับ readmission นะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันค่ะ ระหว่าง ERAS กับ standard care ค่ะ แล้วก็หรือแม้ว่าแบบ Hospital stay กับ perioperative morbidity จะลดลงแต่ว่า S S I หรือว่า mortality กับ readmission เนี่ยไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างแน่ชัดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อาจจะเกิดจากแบบ sample risk of bias แล้วก็การประเมิน outcome definition ที่มันไม่เหมือนกันค่ะ
ครับต่อไปก็จะพูดถึงเอ่อ ERAS protocol ใน Ramathibodi นะครับ ซึ่งใน Ramathibodi นี่ก็มีการใช้ ERAS อยู่เหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นเรื่องของ pre-op เนี่ยก็จะมีการทำ counseling แล้วก็การทำ patient education ก่อนผ่าตัดนะครับ มีเรื่องของ risk modification ต่างๆที่เกี่ยวกับ comorbid ของคนไข้นะครับ มีเรื่องของ N P O นะครับ ก็ยังเห็นทั้งส่วนใหญ่จะเห็นเป็น N P O at midnight นะครับ ส่วนเรื่อง bowel prep เนี่ยก็จะมีบ้างนะครับ เป็นแบบ mechanical bowel prep นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ antibiotic prophylaxis นะครับ ตัว intra-op เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ body temperature control แล้วก็เรื่องของ fluid management นะครับผม ส่วน post op เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมีเรื่องของ early feeding นะครับผม แล้วก็มีเรื่องของ early mobilization ครับ ต่อมาก็จะเป็นประเด็นของ bowel preparation นะครับ ว่าจำเป็นต้องทำหรือไม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น meta analysis นะครับของ JAMA สองพันสิบแปด นะครับผม ก็เขาจะดูใน patient ที่ได้รับใน patient สี่ กลุ่มนะครับ แบ่งออกเป็นคนที่ได้รับ mechanical bowel preparation นะครับ ร่วมกับ oral antibiotic กลุ่มที่ สอง จะเป็นกลุ่มที่ได้รับ oral antibiotic อย่างเดียว และกลุ่มที่ สาม จะเป็นกลุ่มที่ได้ได้รับแค่ mechanical bowel preparation อย่างเดียวครับ แล้วก็กลุ่มที่ สี่ จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้มีการทำ bowel preparation อะไรเลย ซึ่ง outcome ที่ได้เนี่ยก็คือพบว่าในคนที่ทำ mechanical bowel preparation ร่วมกับได้รับ oral antibiotic เนี่ยจะมีผลในการลดเรื่องของ surgical site infection ได้ครับผมในขณะกลุ่มอื่นๆเนี่ยกลุ่มที่มีหลักฐานรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มที่ได้รับ oral antibiotic อย่างเดียว ก็สามารถลดได้เช่นกันแต่ยังไม่เท่ากลุ่มแรก ในขณะที่กลุ่มที่ได้รับ mechanical bowel prep กับกลุ่มที่ไม่ได้ bowel prep เลยเนี่ยก็ไม่ได้มีผลในเรื่องของการลด surgical site infection ครับ ส่วน outcome อื่นๆที่ได้ทำใน study นี้ก็จะมีเรื่องของ anastomosis leakage นะครับ เรื่องของ readmission rate แล้วก็เรื่องของ re-op rate นะครับ ซึ่งพบว่าทั้ง สี่ กลุ่มเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผมครับ ต่อไปก็จะเป็น N P O time นะครับผม ก็จาก European Society of Anesthesia เนี่ย ก็ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เดิมก็คือแนะนำไปว่าตัว liquid fluid เนี่ย อย่างน้อยต้องหยุดอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อน surgery ส่วนตัว solid เนี่ย อย่างน้อย หก ชั่วโมง แล้วก็ แล้วก็ในส่วนของ study ที่เอามาโชว์เนี่ยครับ ตัวทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นของ European Society of Anesthesia เหมือนกันแต่เป็นการทำในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของ clear fluid เป็นหลักนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้ผลออกมาคือไม่ต่างจาก guideline เดิม แล้วก็มีผลเพิ่มเติมในเรื่องของ patient outcome เช่น อาการหิวน้ำ อาการ อยากอาหารอะไรเงี้ยก็จะ improve ขึ้นครับผม ส่วนอันทางข้างขวาเนี่ยเป็นของ American Society นะครับ ก็คือทำในปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ก็คือ ก็คือพบว่า Solid เนี่ยก็ยังต้องต้องหยุดอย่างน้อย หก ชั่วโมงครับ แต่ใน study นี้ก็จะมีเพิ่มในเรื่องของการให้ยา pre-op ต่างๆ เช่นพวกแบบ พี พี ไอ antacid หรือว่า antiemetic drug เนี่ยครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือยัง inconclusive อยู่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการให้น้ำหวานหรือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรต nutritional supplement นะครับ ก็คือให้ load ก่อนที่จะทำ operation เนี่ย ก็พบว่านะครับ อันนี้ก็เป็น study ของ Journal of Gastrointestinal Surgery นะครับผม ทำในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็คือพบว่าการให้เนี่ยมีผลในเรื่องของลดตัว insulin resistance แล้วก็ลดตัว inflammatory marker ได้นะครับ รวมถึง shorten hospital stay นะครับผม แล้วก็โดยรวมเนี่ยสามารถ improve clinical outcome ได้ครับ อย่างไรก็ตามก็คือก็ยังต้องให้อย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อน surgery คือตามตัว European Society of Anesthesia Guideline นะครับ
ข้อ ห้า นะคะก็เอ่อเรื่อง pain control drugs ค่ะ ก็คือยาแก้ปวดชนิดต่างๆ เช่น opioids Dynastat แล้วก็ Acupan มีผลต่อ ERAS ยังไง ซึ่ง ERAS เนี่ยจะใช้ multimodal analgesia นะคะ เริ่มจาก opioids ค่ะ เช่นพวกมอร์ฟีน เฟนทานิล เพทิดีนนะคะ ผลดีก็คือระงับปวดได้แรงโดยเฉพาะ acute severe pain ค่ะ แล้วก็ใช้ในพวก major surgery หรือว่า cancer pain ค่ะ แต่ว่าผลเสียก็คือจะทำให้เกิด post operative ileus นะคะ ก็จะทำให้เราแบบ delayed feeding นะคะ หรือว่ามี post op nausea vomiting ค่ะ ก็คือเอ่อแล้วก็มี sedation หรือว่า respiratory depression ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิด urinary retention หรือว่า opioid dependent หรือว่า tolerance ได้นะคะ ต่อมาคือ Dynastat ค่ะ จะเป็น Parecoxib หรือว่าเป็น คอก ทู selective เอ็น เอส เอ ไอ ด ไอ วี นะคะ ข้อดีก็คือจะเป็น opioid sparing effect นะคะ ทำให้ลดการใช้ opioid ลงค่ะ แล้วก็สามารถลดได้ทั้ง pain แล้วก็ inflammation นะคะ แล้วก็ไม่กด platelet function ค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิด ileus แล้วก็ช่วย early mobilization แล้วก็ feeding ได้ค่ะ แต่ว่าผลเสียก็คือเรื่อง renal impairment หรือว่า Hypovolemia ค่ะ แล้วก็มี heart disease ได้ถ้าเกิดว่าใช้เป็น long term use นะคะ แล้วก็อาจจะมี G I risk ได้ค่ะ ในส่วนของ Acupan หรือว่า Nefopam นะคะ ก็คือข้อดีก็คือเป็น opioid sparing เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่มี respiratory depression ไม่ทำให้เกิด ileus ไม่รบกวน platelet หรือว่า coagulation นะคะ แล้วก็ใช้ได้ดีในผู้ป่วยที่ห้ามใช้ N S A I D ค่ะ ข้อเสียก็คืออาจจะเกิด tachycardia sweating หรือว่า nausea agitation ได้นะคะ แต่ว่าเป็น dose related ค่ะ ข้อ หก นะคะ ก็คือเรื่องเอ่อ โควิด สิบเก้า pandemic แล้วก็ vaccination ป้องกันโควิด มีผลต่อแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ERAS protocol ยังไงนะคะ ในส่วนของผลของโควิด สิบเก้า pandemic ต่อ ERAS protocol ค่ะ ก็คือทำให้เกิด elective surgery delay มี length of stay ที่นานขึ้นจาก complication ทางปอดนะคะ หรือว่าเอ่อจะทำให้ลด early immobilization นะคะ เพราะว่าต้อง isolate ค่ะ แล้วก็อาจจะขาด prehabilitation ค่ะ พวก nutrition exercise education นะคะ แล้วก็แบบว่าลดการแบบเจอกันออฟไลน์นะคะของ ERAS counseling นะคะ แล้วก็ในส่วนของ vaccination ที่มีผลต่อ ERAS ค่ะ ก็การฉีดวัคซีนก็จะลด post op pulmonary complication ลด I C U admission ลด mortality ลด hospital stay แล้วก็ลด surgery postponement นะคะ ซึ่ง vaccination ก็ถือเป็น prehabilitation ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะปรับสมดุลระหว่าง ERAS ในยุคโควิด pandemic ค่ะ ก็จะต้องมี pre-op education ค่ะ อาจจะทำเป็น telemedicine เอาก็ได้ค่ะ หรือว่าเอ่อ avoid opioid นะคะ เพื่อลด respiratory depression ค่ะ แล้วก็ prefer regional anesthesia ค่ะ เพื่อลดแบบการฟุ้งกระจายทางอากาศนะคะ แล้วก็ให้ early oral feeding ค่ะ แล้วก็ strict infection protocol แต่ว่าไม่ขัดกับ ERAS core elements ค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ เรื่อง role ของ probiotics ใน surgery นะคะ mechanism ที่สำคัญค่ะ ก็คือเป็น gut immune barrier axis นะคะ ซึ่งจะเพิ่ม integrity ของ intestinal mucosal barrier ค่ะ แล้วก็ลด bacterial translocation นะคะ แล้วก็เป็น modulate immune response ค่ะ ก็ probiotics เนี่ยก็คือจะเป็น nutritional nutritional adjuncts ใน ERAS นะคะ แล้วก็จะไม่ใช่ core element แต่ว่าเป็น supportive strategy ค่ะ ในส่วนของประโยชน์ของ probiotics ใน surgery นะคะ ก็จะลด surgical site infection ค่ะ โดยเฉพาะ G I surgery colorectal surgery ค่ะ แล้วก็พวกลด infectious complications ค่ะ พวกกลุ่ม pneumonia U T I แล้วก็ sepsis นะคะ ในบาง population ค่ะ แล้วก็ลด post operative ileus นะคะ เพราะว่าเพิ่ม gut mobility แล้วก็ลดของ time to first flatus นะคะ แล้วก็เพิ่ม bowel movement ค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ diarrhea ค่ะ ก็คือลด antibiotic associated diarrhea หรือว่าลด infection ของ C. difficile ค่ะ ก็จบแล้วของ scenario ที่ สิบ ค่ะ